สวัสดีครับวันนี้มาอยู่ในช่อง Champ Channel นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่น map Brookhaven นะครับเป็นการ stream สดครั้งที่ 3 นะครับ เป็นครับก็ เราจะมาเช่าโรงแรม เราหาเจ้าของโรงแรมอยู่ วันนั้นเราจะ และเรา นี่ เรามาอยู่กับโรงแรมหรูนะครับ เราจะมารีวิวโรงแรมหรูนะครับ ปิดหน้าต่าง นี่โรงแรม นี่ครับเรามาอยู่ในห้องมรกตนะนี่ โรงแรมก็ออกจะสนุกหรูเลยนะ และข้างบนก็จะมี น้ำมันจะมีลิฟต์ให้นะ นะก็จะมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ถือว่าดี ทุกคนถือว่าองค์ประกอบก็ดีนะ แล้วมาอยู่ใน โรงแรมหรูชั้น 9ห้องมรกต ถือว่าเป็น ทุกคนนอนสบายมาก และที่โรงแรมแห่งนี้ทุกคนก็จะ นั้นทุกคนก็ยังเป็นดีดีๆอยู่เนาะ การอยู่โรงแรมเนี่ยถือว่าเป็นการอาศัยบ้าน ของเจ้าของ นะ อันนี้คือโรงแรมอะไรเนี่ย อุ้ย สวนดุโอ้ อืม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไร เกิด ขึ้น เราออกมาจากข้างนอกแล้วนะทุกคน ทำ นี่
แชมป์กินผัดปลาดุกเหมือนเดิมนะ
อือฮะ
ฝนตกออกไปไหนไม่ได้
แล้วทุกคน
หืม
ไลฟ์อยู่
ฮะ
ไลฟ์อยู่ อันนี้เป็น เกี่ยวกับ เรา จะอยู่บ้าน อันนี้เป็นการ อันนี้รีวิวนะ อันนี้สามารถ ถือว่าดีมากเลย
หิวข้าวเลย
นี่นะฮะไม่รู้ว่า ฟอลมา
เติมแบตไว้ก่อนแล้วกันนะ
นี่ ต่อไปนะเราจะมา แต่งตัวมาดแมน จืดตึ๊ดตึ๊ด เย่โอเย่โอโอเย่ โอยโอยโอย กินข้าวกับอะไรอะไรอาวรณ์ เตอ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 ชอบอะไรอาวรณ์ อันนี้ก็จะมารีวิวบ้านนะทุกคนถ้าเป็นในชีวิตจริงนั้นหลักล้าน ประมาณหลักแสนอะ ถ้าในชีวิตจริงนะ นี่ก็จะมี นี่ ก็เป็นแบบนี้นะถ้าในชีวิตจริงหลักบ้านหลังเนี้ยโอ้โหคือหลักล้านนะ นี่ดูเนี่ย นี่บ้านหลังเนี้ยบรรยากาศดีจะตายแป๊บๆก็ ถ้าใครไปนั่งดับเพลิงนะกระโดดนี่เลยถึงปุ๊บเลย อันนี้แหละ บึงไร ใจกตัญญู อันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะเพราะว่าเราอยู่บ้านอยู่ตลอดเวลา โอ้ยอยากบอกว่าจะดีไหม นั้น ดีกว่าเยี่ยมดีกว่าแน่นอน อยากบอกว่านะทุกคน นะเปิดขึ้นมาเลย เป็นการ อยากบอกว่าจะดีไหม แค่เราทำสะพานเรื่อยมา ไปร้าน
กินกระทู้เนาะ
อาหารอร่อยดีดีดี
แชมป์
ฮะ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวกับแม่ไป
เอาไลฟ์ดีสด
จะกินไหม
เอ้าไหนบอกว่ากินผัดปลาดุกไปก่อน
หรือจะไปซื้อเกาเหลามากินดีวะ เธอจะกินไหมล่ะหรือไม่กิน
เกาเหลา
ไม่เธอจะกินไหมก๋วยเตี๋ยวอ่ะหรือไม่กิน
กิน
กินก็ไปจะไลฟ์สดก็ไปได้
จ้าทุกคน นี่
ใส่เสื้อแขนยาวดิ โหทำไม
นะทุกคน
ก็อยากกินตำบักหุ่งอยู่แต่ว่ามื้อแลงสิตำให้ มันนี่สิบ่ใส่บักกอก
ฉันไม่อยากให้มาฉันไม่อยากให้ ไอ้
เป็นกระโปรงไม่ก็ได้มันบ่ตู้เย็น
นี่นะทุกคน เวกัสเล่นต่อ ตามตรวจ ต่อ
ไปเร็วว่ะ ไปหาเชียงหลาย มาใช่ไหม
อืม
จักอยากบ่ดอก
บินรอบบูฮาเวน บินรอบบูฮาเวน
กินหวาน
ใต้จะพาไปออกแบบแก ใต้จะพาไปออกมันแก อยากบอกเอาดิ เออมันจะมีเล่น
มา มา
เสียงมอเตอร์ไซค์นะ ตอนนี้ เดี๋ยวทุกคนปิดไลฟ์ไปแค่นี้ก่อน